ZTV.
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดผู้ร่วมสนับสนุนหลักการแข่งขันมวยไทยโลกจัดเต็มร่วมเปิดศึกการแข่งขันมวยไทยระดับโลก THAI FIGHT 2024 รอบชิงชนะเลิศในงานไทยไฟท์พะเยาณบริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองจังหวัดพะเยาพร้อมจัดเต็มความสนุกสุดมันกับแสงสีเสียงสุดอลังการท่ามกลางลมหนาวเอาใจชาวเหนือนับหมื่นคนที่ริมกวานพะเยา บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องบนสังเวียนต่อสู้กันอย่างสุดมันแบบไม่มีใครยอมใครสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนมวยในสนาม ขอแสดงความยินดีกับ 3 นักชกไทยรุ่น 65 กิโลกรัม กล้าศึกอาวุธไฟเกียร์รุ่น 67 กิโลกรัม ดาวแพร่ แม็กเคมีภัณฑ์ และรุ่น 70 กิโลกรัม แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม คว้าชัยชนะรับถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และรถปิกอัพใหม่ Isuzu D-Max Highlander 2.2 Ddi MAXForce รุ่น 2 ประตู
まずですね、ダオプレイさんとクラス。
ท่านประธานนะคะก็แสดงความยินดีนะคะกับแชมป์ไทยไฟท์ทั้งสองท่านนะคะทั้งกล้าศึกและดาวแพร่ค่ะวันนี้ทั้งสองท่านนะคะได้ใช้ทักษะอันยอดเยี่ยมรวมทั้งจิตวิญญาณในการต่อสู้อันแข็งแกร่งนะคะสำหรับถ้วยพระราชทานในวันนี้นะคะนับว่าเป็นเกียรติสูงสุดนะคะในเส้นทางอาชีพนักมวยของทั้งสองท่านนะคะรวมทั้งเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวด้วยนะคะก็ขอให้ทั้งสองท่านนะคะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะท่านประธานนะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามและสนับสนุนกิจกรรมของ Isuzu มาอย่างดีตลอดมารวมทั้งการแข่งขันไทยไฟท์ด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะให้การสนับสนุนรถ Isuzu กิจกรรมของ Isuzu นะคะและการแข่งขัน Isuzu Thailand Championship นะคะในไทยไฟท์ลีกต่อไปด้วยนะคะแล้วในวาระที่ปีใหม่ใกล้เข้ามาถึงนะคะก็ขอให้เป็นปีที่เจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนำไปสู่ของชาวไทยทุกท่านด้วยสวัสดีปีใหม่ครับ
ตลอดมา Isuzu มุ่งมั่นต่อยอดเจตนารมณ์การสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างต่อเนื่องร่วมสนับสนุนมวยไทยระดับนานาชาติเพื่อต่อยอดเส้นทางมวยไทยในระดับโลกด้วยความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมให้วัฒนธรรมไทยแพร่หลายไปสู่สายตานานาประเทศติดตามความมันไทยไฟท์ได้อีกครั้งในปีหน้าห้ามพลาดนะคะ